ฟาดยับค่ะสื่อกิมจิ สื่อฟิลิปปินส์ตอกกลับดราม่าแฟนคลับลิซ่าค่ะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอย่างต่อเนื่องในหมู่สื่อบันเทิงระดับนานาชาติค่ะ กรณีที่เว็บไซต์ข่าวบันเทิงเกาหลี LK-Pop ตีข่าวเรื่องแฟนคลับของลิซ่าและลิษามโนบาล สมาชิกชาวไทยของวง BLACKPINK ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พากันเข้าไปคอมเมนต์โจมตีช่องทางโซเชียลของโรเซ่และเจนนี่เพื่อนร่วมวง BLACKPINK ค่ะ ซึ่งก็เป็นคนเกาหลีจนทำให้สองคนหลังต้องมีการลบโพสต์ของตัวเองที่เจอคอมเมนต์ด่าทอหรือเหยียดอย่างรุนแรงออกไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดค่ะสำนักข่าว Inquirer ซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษชื่อดังของฟิลิปปินส์ก็มีบทความวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าถึงแม้ว่าในข่าวเรื่องแฟนคลับของลิซ่าจะมีการโชว์ให้เห็นถึงคอมเมนต์เชิงลบและข้อความรุนแรงที่สมาชิกวง BLACKPINK คนอื่นๆต้องพบเจอจากแฟนคลับของลิซ่าแต่ทาง LK-Pop กลับไม่มีข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้มาสนับสนุนข้อกล่าวหาค่ะว่าสรุปแล้วคนที่โจมตีนั้นเป็นแฟนคลับของลิซ่าและเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆหรือเป็นแอนตี้แฟนของโรเซ่กับเจนนี่กันแน่ค่ะ ไม่เท่านั้นค่ะทาง LK-Pop กลับนำคอมเมนต์ที่เป็นการโจมตีแฟนคลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของลิซ่ามาประกอบข่าวนี้แทนค่ะเพื่อหวังเรียกยอดวิวยอดไลค์นี่จึงไม่น่าแปลกที่จะทำให้แฟนๆในแถบเอเชียอาคเนย์ไม่พอใจและเรียกร้องให้ทาง LK-Pop ออกมาขออภัยต่อบทความที่นำเสนอในเชิงที่มีนัยเหยียดเชื้อชาติอย่างชัดเจนค่ะเพราะคงไม่มีใครลืมได้กับคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกาหลีเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่บอกว่าถ้าลิซ่าไม่มาเดบิวต์ในวงการ K-POP เธอก็อาจไม่โด่งดังได้ขนาดนี้ค่ะนี่คือวงการ K-POP ของเกาหลีไม่ใช่เพลงป๊อปของชาวอีสต์เอเชียถ้าไม่พอใจก็ให้พาลิซ่ากลับไปโปรโมทที่บ้านเกิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเลยค่ะ และขณะเดียวกันค่ะ LK-Pop ก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องการนำเสนอข่าวอย่างโปร่งใสค่ะ เพราะกรณีสมาชิกวง BLACKPINK เจอคอมเมนต์แย่ๆ จนต้องลบโพสต์นั้น ลิซ่าเองเจอมาก่อนอย่างหนัก แต่ทางเว็บกลับไม่เคยนำเสนอข่าว นี่จึงเป็นที่มาให้แฮชแท็กเกี่ยวกับเว็บข่าวดังกล่าวยังคงติดเทรนด์มาต่อเนื่องในช่วง 2-3 วันมานี้ค่ะ